ต <worship bird. S 1> ีค่ะเเฮฮ้้ย วางแผ่นแล้ววางแผ่นแล้ววางแผ,นงแผน่นใส่เนี้ยแหละใส่เนี้ยแหละน้อง<ค><ณ>น้องก็แบบไ,ไม่ก<ม><ค><ณ>็บอกอกูดีกูออกเลยก็ไ<ณ>ด้ไมบอกอกูดีกูออกเลยก็ไ<ณ>ด้ มาเยอะเตียงเต๊ะี่โตอำนาจยอมาแล้วเองแหววมาตะวันว่าไม่เล่ะวังเป็นลม้าโอเครับะแนนหนึ่งหมื่วอน0 0 0หมนค่ะอันนี้หนึ่หมื่นวันมมีเหมือนกันเนาะ เป็นปีสัตว์มาทุกปีเนาะีมาทุกปีเอาไหมเป็นปีสัตว์เดี๋ยวให้เดี๋ยวจัดการให้ดูต่อไปเป็นไรกูเหนื่อยอย่ายย้าย